อย่าร้อง เป็นไรมา ติดบาย โอ้ย ไม่ต้องร้อง อย่าร้อง ติดบายมากลัวทองลงแรง ไม่ต้องร้อง อย่าร้อง ทำไม ไม่ลงกันเหรอ ก็นี่ไงกราฟเนี่ยรายสัปดาห์เห็นไหมนี่ไง ขีดเส้นดูแล้วเส้นเหลืองเห็นไหม เห็นไหมถ้าเกิดสัปดาห์นี้ มันปิดเขียวได้เนี่ย นะมันก็จะขึ้นไป แต่ถ้าปิดแดงเมื่อไหร่เนี่ยค่อยร้อง โอเคนะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ไงวงกลมสีฟ้าเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าทองรายสัปดาห์นี้นะ มันอ่ะปิดแดง ลงมาเนี่ยค่อยร้องนะเพราะว่ามันเนี่ยจะลงมาแนวรับอยู่แถวเท่าไหร่อ่ะอยู่แถวเลย 1,800 เหรียญโดยประมาณ นะ แต่ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันปิดเขียวอะนะ ไม่ยิ้ม นะ เท่าไหร่เหรอปิดเขียวเท่าไหร่เหรอโอเคดูสินี่ไงดู นี่ไง บริเวณนี้เห็นไหม 1,917 เหรียญเป็นแนวต้านสำคัญ นั้นแหละสัปดาห์ตาดูนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องร้องแล้วร้องนะ เห็นแล้วเครียด คนเราต้องสู้ชีวิตนะบอกแล้วนะไม่ใช่สักแต่ร้อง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  เห็นไหมนี่เลยเดี๋ยวขีดู เห็นไหม1917แนวนี้เลยแนวต้าน ถ้าผ่านได้อะ ยิ้ม ขึ้นยาวๆไปเลยเห็นไหมนี่ไงเห็นไหม1917สัปดาห์หัดดูกราฟหัดเรียนรู้กราฟบ้างนะไม่ใช่วันวันวันเนี่ยฟังแต่ข่าวจะใช้แต่ความรู้สึกเทรดไม่ได้ นะ กองทุนต่างๆเนี่ยมันชอบหลอกคนนะ โดยเฉพาะจิตใจแอร์นะมันก็แพ้เทรดก็แพ้นะเป็นมาก่อน นะ อันนี้สัปดาห์เห็นไหมถ้าเกิดมันนะขึ้นไปได้นะ ผ่านเส้นเขียวได้ไปก็ขึ้นนะแต่ถ้าเกิดมันผ่านเส้นเหลืองไม่ได้นะอย่างมากแนวนี้เลยแนวรับนะ ขอพูดนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะแนวรับนี่เห็นไหมเห็นไหมบริเวณตรงนี้เลย เดี๋ยวกายดูเลยบริเวณนี้เลยเห็นไหม นี่ไง1805ตามนี้เห็นไหมเป็นแนวรับอยู่ยังไงก็ไม่ลงไปหรอกเพราะแท่งเทียนหนังหลายแท่งนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้องแล้ว นะ โอ้ยอะไรนะอ๋อถามเรื่องกราฟราย day เหรอราย day เป็นไง วันนี้จะขึ้นไหมหรือจะลงยังนี่เลยตามกราฟนี่เห็นไหม ขีดเส้นเหลืองให้แล้วเนี่ยเห็นไหม มันผ่านยังอ่ะมันก็ผ่านเส้นเหลืองแล้วนี่ไงผ่านแล้วเห็นไหมล่ะแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะลงมาทดสอบแนวรับของมันอีกรอบนึงนั่นเองก็ตามนิสัยของทองมันมีอะไร ที่มัน ผิดแปลกเลยลงมาเส้นเหลืองแล้วนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยดูว่ามันเหมือนจะขึ้นน่ะเห็นไหมเอาวงไปดูอีกอ่ะดูนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมล่ะกี่ครั้งเนี่ยเห็นไหม ชนแล้วเนี่ย มันไม่ผ่านแต่เมื่อวาน กับเมื่อวานซืนนู้นเห็นไหมมันมีแรงซื้อเข้ามานะแล้วก็มันขึ้นไปเห็นไหมล่ะก็วันนี้นะถ้าเกิดมันนั้นผ่านไปได้เหนือเส้นเหลืองเลยนะมันก็จะขึ้นต่อทองนะตามนี้เลยเห็นไหมตามนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาแนวรับอ่ะ มันมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณนี้อ่ะเท่าไหร่อ่ะ นี่ไงก็1816ครั้งก่อนอ่ะที่มันลงมาแล้วไม่ผ่านอ่ะนะลงต่อไม่ได้นะอ่ะเราเห็นชัดๆนะต้องร้องแล้วร้องหนารำคาญจริงๆเลย นะชีวิตมันมีอะไรอีกเยอะ ร้องไห้ก็ไม่เกิดขึ้นมาหรอกนะครับ เห็นไหม อีกอันนึงเห็นไหมบริเวณนี้เลยเท่าไหร่อ่ะ41780เนี่ยเป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งนะโอ้โห ร้องทุกวัน มหาทีไรก็ร้องอย่างเดียวอ่ะอย่างมากก็ลงมาแนวนี้อ่ะแล้วก็แนวนี้อ่ะแนวนี้แล้วก็สเวย์ขึ้นต่อนะนี่คือกราฟในรายเดย์เลยนะวันนี้มาบอกอย่างบอกหมดเลยนะ แหมเห็นไหม ขอย้ำนะว่ารายเดย์ดูเห็นไหมบอกทุกอย่างแล้วนะถ้าเกิดว่าสรุปเลยนะ ไม่คืนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยปิดแท่งเขียวได้ขึ้นต่อนะแต่ถ้าลงมาหลุดเส้นเหลืองเนี่ยมันก็จะลงมาแนวรับบริเวณนี้เลยนะ โอ้ย ไม่รู้จักสังเกตกราฟเลยเห็นไหมแนวรับบริเวณนี้ก็1816นะสุดท้ายก็แนวสุดท้ายเนี่ยก็11780ประมาณ นะ นี่คือรายเดย์โอเค อะไรนะอยากจะเล่นสั้นทำกำไรในราย4ชั่วโมงอีกแหม เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย ตอนนี้จะทำกำไรเอาคืนโอ้ บอกเลยนะเวลาเทรดอย่าใจร้อนใจร้อนเมื่อไหร่ก็เจ๊งตายนะ ไหววอดตายพอดีชิบหายตายพอดีนะอย่าใจร้อนโอเคเอาดูรายสี่นะ รายสี่เห็นไหมบริเวณนี้แนวต้านเห็นไหมยังไม่ผ่านแนวต้านสุดท้ายเลยของราย4ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดยังไงจะซื้อเพิ่มรอนี่เลย รอเท่าไหร่โอ้โหบอกทุกอย่างเลยนะ ตายตายตาย นี่ รอซื้อบริเวณนี้ ไอ้นี่บังอีก นี่เลยเอาดู รอซื้อบริเวณนี้เลย 1,816 เหรียญถึง 1,811 เหรียญทอยออนเห็นไหมเส้นเหลืองด้านล่างนะ ไม่ชัดวงให้ดูอ่ะ นะไม่ต้องถามเลยนะ อันนี้แนวต้านเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7นะ เอาเปลี่ยนสีดูแนวรับ นี่1 2 3 4 5โอเค ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อแนวนี้เลยนะ ดักซื้อ1810 1816บริเวณนี้เลยได้เงินชัวร์ นะ โอเคแต่ถ้าหลุดไป หลุดก็เท่าไหร่ก็เมื่อกี้บอกแล้วเท่าไหร่1780ใช่ไหมก็แค่นั้นเอง นะ โอเค ทีหลังไม่ต้องร้องนะการเทรดต้องมีสติหน่อยนึงวางแผนล่วงหน้านะก่อนเทรดจะขาดทุนได้เท่าไหนนะไม่ใช่ปล่อยให้มันร้อนๆไปเยอะๆแต่พอกำไรเนี่ยโอ้โหกำไรจึ๋งเดียวออกนะโอเคแค่นี้นะโอ้ยเบื่อจริง โอ้ อ๋อลืมบอกถ้าเกิดมาหาต่อไปพรุ่งนี้ออกมาไม่ว่างให้มาหาวันอังคารกับวันพฤหัส2 วันพอนะโอเคนะจะเที่ยวบ้างโอเคนะ